เจริญพรยามเช้าทุกๆคนนะ มาปฏิบัติร่วมกันนะ นั่งสบายๆ แล้วก็ค่อยๆดำเนินจิตของเรา ให้สอดคล้องกับธรรมชาติ ธรรมชาติ ที่ทำงานด้วยตัวเขาเอง ธรรมชาติ ภายในร่างกาย ธรรมชาติของสิ่งแวดล้อม ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นไปตามธรรมชาติเนี่ย มันมี จังหวะ มีกลไก การปรับตัว นะเพื่อ ทำงานร่วมกัน นะที่มันดี อยู่แล้วนะ เป็นความมหัศจรรย์ของ ธรรมชาติ แต่ถ้าใครก็ตาม นะเข้าใจกฎของธรรมชาติ สามารถ ผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติ ที่ยิ่งใหญ่ที่กว้างใหญ่ได้ นะทำงาน ควบคู่กันไป สอดคล้องกัน นะจะ ไม่มีปัญหาอะไร นะ จะมีความ มีความสุข มีความรู้สึกอบอุ่น แต่ที่ยังมีปัญหากันอยู่ มีความรู้สึก ผิดปกติ มีความรู้สึกว่ามันขัดขัดอยู่ ก็เป็นเพราะว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ ฝืนธรรมชาติ ด้วยความไม่เข้าใจ ระบบของธรรมชาติ จึงทำให้ เราพยายามที่จะ ฝืนกฎของธรรมชาติ ทุกครั้งที่เราฝืนกฎของธรรมชาติ นะเราก็จะเหนื่อย เราก็จะ รู้สึกแปลกแยก ใครก็ตามที่สามารถจับจังหวะของธรรมชาติได้ แล้วก็ประสาน กระบวนการ นะเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้มันสอดคล้องกัน นะชีวิตก็จะราบรื่น นะ เพราะเข้าใจ นะ ด้วยความเข้าใจว่า เออธรรมชาติมันก็เป็นของมันอย่างนั้น ยอมรับมันได้ ทีนี้การที่เราจะ เข้าถึงธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นได้เนี่ย จิตของเราก็จะต้อง ตื่นรู้ อยู่กับธรรมชาติให้ได้ ที่เรายังไม่สามารถเข้าประสานเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่กว้างใหญ่ได้ เป็นเพราะว่า ส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราไม่รู้ เพราะความไม่รู้นี่แหละ จึงทำให้มองไม่เห็น ดูไม่ออก ความ ไม่รู้ มองไม่เห็น จึงเสมือนคนตาบอด เดินหลงทาง และไม่รู้จะไปทางไหนดี จึงทำให้มนุษย์เรา สัตว์โลกที่ยัง มีกิเลสอยู่ในใจ พยายาม ที่จะหาทางออกไป หาทางแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่ต่างอะไรกับคนตาบอด พยายามจะหาทาง นะ มันก็หาไม่เจอเพราะว่าตามันบอด ก็เดินเตะนู่นขัดนี่บ้าง นะพยายามทำสิ่งที่นึกว่าใช่ นะแต่ว่าเพราะความไม่มี ไม่มีดวงตาที่มองเห็นภาพรวมทั้งหมด นะมันเห็นเฉพาะมุมที่ นะ มันนึกว่าเราเห็นแล้วนึกว่ามีดวงตาที่มองเห็น แต่เห็นในขอบเขตที่จำกัด ก็จึงทำให้ เข้าใจผิด นะไม่สามารถ วิเคราะห์ออกถึงภาพรวม นะว่า ทำแบบนี้จะมีผล กระทบต่อภาพรวมอย่างไร นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกสิ่งที่เราจะต้องฝึกก็คือการ ฝึกตื่น รู้ อยู่กับปัจจุบันให้ได้ นะการที่จะเข้าใจธรรมชาติอย่างถ่องแท้ เราจะต้อง กลับมาอยู่กับ ปัจจุบัน นะอยู่กับตรงนี้นี่แหละ นะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเราตรงนี้ นะฟังดูเหมือนไม่ยาก นะการอยู่กับปัจจุบัน ไม่ยาก แต่อยู่ให้มันนานๆให้มันต่อเนื่อง ให้มันได้ นะให้มันได้ความต่อเนื่องมากพอที่จะทำให้ เห็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติ เนี่ยยากนะมันยากตรงความต่อเนื่องนี่แหละ เรายังไม่จำเป็นจะต้องไป รู้ธรรมชาติภายนอกอะไร จักรวาลนั้นกว้างใหญ่ ธรรมชาติของ โลกใบนี้ นะไม่ต้องไปสนใจมาก ในเบื้องต้น เอาแค่ ตัวเอง นะธรรมชาติของร่างกาย ธรรมชาติของจิตใจของตนเอง นะ แค่ร่างกายและจิตใจของตนเอง ก็ ยากมาก นะมากที่สุดแล้วที่คนคนหนึ่ง จะ เข้าใจอย่างถ่องแท้ นะเข้าใจกระบวนการทำงานของมัน นะเมื่อเรา ค่อยๆกลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น นะ อยู่อย่างต่อเนื่อง นะเราจะเห็นธรรมชาติของ ร่างกายและจิตใจที่ทำงาน สอดคล้องกันสอดรับกันอยู่ตลอดเวลา จิตใจแบบหนึ่ง ก็ส่งผลให้ร่างกาย นะเป็นไปแบบหนึ่ง ร่างกาย แบบหนึ่ง ก็มีผลกระทบต่อจิตใจด้วยเหมือนกัน นะมันทำงานสอดกันไปสอดรับกันไปสอดรับกันมา แต่ส่วนใหญ่ ตัวที่กำหนด จริงๆมันคือจิตใจนี่แหละ นะสภาวะของจิตใจ ที่เปลี่ยนแปลง ที่มี การกระเพื่อมหวั่นไหวขึ้นลงเนี่ย มันมีผลต่อจิตใจ สภาวะจิตใจที่เปลี่ยนแปลงขึ้นลง นะมันมีผลต่อร่างกาย นะร่างกายเป็นเพียง นะเป็นเพียงภาพสะท้อน เป็นเพียง นะเครื่องมือที่ให้จิต นะมาอาศัยและใช้งาน นะเวลาจิต ดี จิตสะอาด จิตสว่างจิตผ่องใส นะมันก็ส่งผลถึงร่างกาย ให้ร่างกาย นะ มันดีไปด้วย นะระบบการสูบฉีด เลือด การไหลของสารเคมีทั่วทั้งร่างกาย ก็ดีไปด้วยนะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าจิตใจไม่ดี จิตใจเศร้าหมอง จิตถูกกิเลสครอบงำมีความโลภ ความโกรธ ความหลง นะ ก็ ส่งผลให้ ระบบการไหลเวียนเลือดผิดปกติ ไหลเวียนของสารเคมีที่หลั่งจากสมอง ผิดปกติ นะ ร่างกายทำงานผิดเพี้ยน เกิดโรคภัยไข้เจ็บ นะ ส่วนนี้ก็มีไม่น้อยนะที่เกิดมาจาก นะร่างกายที่เจ็บป่วย จำนวนไม่น้อยเลยโรคสารพัดโรค เกิดจากสภาวะจิตที่ผิดปกติ นะความเครียด ความกังวล ความเศร้า นะความ กดดันรู้สึก โดน บีบคั้น ความ รู้สึก นะน้อยเนื้อต่ำใจ อิจฉาริษยา นะสารพัดที่จิตที่ผิดปกติทั้งหลาย นะส่งผลให้ร่างกาย ไม่ดีนะส่งผลให้เกิดการหลั่งของสารเคมีที่ไม่ดีออกมา นะซึ่งเป็นกระบวนการ เตือนของธรรมชาติแบบหนึ่ง นะธรรมชาตินี้มันมีความมหัศจรรย์ตรงที่ว่า เขาเตือนเราอยู่นะไม่ใช่เขาไม่ทำอะไรเลย นะร่างกายพยายามปรับตัว บอกเรา เตือนเราว่า นะ สิวขึ้น เกิดผิดปกติของร่างกายตามร่างกายส่วนต่างๆเนี่ย การแสดงออกของ ผิวหนังที่ผิดปกติบ้างอะไรบ้างเนี่ย นะถ้า นะบางที วิเคราะห์ให้ดี มันไม่ได้เกิดจาก นะกระบวนการทำงานผิดปกติ ของธรรมชาติของร่างกาย โดยตรง นะแต่มันเกิดจาก จิตใจนี่แหละนะ เวลามันโลภมันอยากได้อะไรมากๆนะมันก็ส่งผลถึง การ นะทำให้ร่างกายปั่นป่วนผลิตสารเคมีบางอย่างทำให้ผิวหนังผิดปกติออกไป เวลาโกรธขัดเคืองมากๆนะเป็นคนที่ขี้โกรธ นะไม่ค่อย รักษาอารมณ์ของตัวเองปล่อยให้ความโกรธครอบงำอยู่เนืองๆนะก็จะเป็นคนผิวหนังหยาบกร้านนะ ใบหน้าเศร้าหมอง นะ หนักๆเข้าบางทีก็กลายเป็นโรคร้ายแรง เนี่ยมันมีผลอยู่นะทุก ทุกการเปลี่ยนแปลงของจิตที่ผิดปกติ นะในระดับ เซลล์ในระดับ การทำงานส่วนลึกของร่างกายเนี่ย มันก็ นะมันเชื่อมโยงกัน นะเป็นเรื่องของ ถ้ามองวิเคราะห์ตามหลักที่น่าจะอธิบายได้ก็คือหลักวิทยาศาสตร์ นะจิตใจนี่มีเรื่องของพลังงาน ส่งผลต่อพลังงานของร่างกาย พลังงาน ติดลบทั้งหลาย ความโลภความโกรธความหลง ของจิต เป็นพลังงานติดลบ นะ พลังงานติดลบก็ ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอก ก็อยู่ที่ในร่างกายนี้นี่แหละ นะเพราะว่าร่างกายเป็นที่อยู่ของจิตใจ พลังงานที่ติดลบ ก็ส่งผลให้เซลล์ ได้ได้รับพลังงานเหล่านั้น นะทุกเซลล์ของร่างกาย ก็ นะมีผลเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะอวัยวะภายนอกภายใน ก็เคยพูดเรื่องนี้ไปอยู่เหมือนกัน นะ ก็โดยสรุปแล้วก็คือ มันเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยนะระบบของร่างกายและจิตใจ หน้าที่ของพวกเรา คือการ ต้อง ระวังรักษาใจให้ดีนะ มีสติ รู้ทันจิตที่ผิดปกติให้ได้ให้เร็ว อย่าปล่อยให้ความผิดปกติของจิตมันอยู่นานๆหรือ นะมากขึ้น นะต้องกลับมานะเมื่อมีสติรู้ทันความผิดปกติ ที่มันส่งออกมาทางร่างกาย สัญญาณเตือนทั้งหลายที่ธรรมชาติพยายามบอกเรา นะ เป็นสิ่งที่เราต้องใส่ใจ นะแล้วก็แก้ปัญหาให้ถูกจุด นะบางทีก็แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ก็ได้แค่รักษาอาการไป นะแต่ถ้าจะแก้ให้ถูกจุด โรคภัยไข้เจ็บหลายโรค เกิดจากสภาวะจิตที่ผิดปกติ นะไม่สามารถรักษาระดับความเป็นปกติของจิตเอาไว้ได้ ก็ส่งผล สืบเนื่องไปจนกลายเป็น ความผิดปกติของร่างกาย ความผิดปกติ ของอวัยวะภายใน นะการขยายตัวของเนื้อร้ายต่างๆเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจาก สภาวะจิตทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นพวกเราจะนะมาฝึกกันทุกวันนะฝึกให้จิตของเรามันมี มีกำลังขึ้นมา มี กำลังของสติ นะสติที่อยู่กับร่างกาย นะสามารถตื่นรู้ รู้ทัน ความผิดปกติที่ร่างกายพยายามบอกเรา นะแล้วก็รักษาระดับ นะรักษาระดับความเป็นปกติของจิตเอาไว้ นะไม่ปล่อยให้กิเลสนะไม่ปล่อยให้กิเลสมันมาครอบงำ มากไปกว่านี้นะ มันมีกิเลส ก็อย่าให้มันมากขึ้น พยายามควบคุมมันให้ได้ นะเมื่อสติมีกำลัง กำลังมากถึงจุดหนึ่ง เราหยุดยับยั้งไม่ให้กิเลสในใจเพิ่มขึ้นได้ นะก็สืบต่อการปฏิบัติในขั้นต่อไปในการชำระกิเลสของเก่าออกไป นะแต่ก็จะเป็นกระบวนการปฏิบัติที่ต้องใช้เวลานะ ตอนนี้เอาแค่ว่า เห็นกิเลสที่กำลังมีอยู่ในใจให้ได้ รู้ทันมันให้ได้ และอย่าให้มันเพิ่มให้ได้เนี่ย งานแค่นี้ก็หนักแล้วยากแล้ว นะส่วนผู้ที่เริ่มพอจะเห็นกิเลสตัวเอง ก็ นะเราก็ฝึกให้เห็นให้มันละเอียดมากขึ้น นะฝึกกำลังของสติ สมาธินี่แหละ นะแล้วก็ อยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆนะมันจะเห็น สิ่งที่ละเอียดมากขึ้นเป็นลำดับลำดับไป นะถ้าเรารู้ทันศัตรู นะศัตรูก็ จะไม่ค่อยกล้าทำอะไรเรามาก นะ ฝึกรู้ไปเรื่อยๆนี่แหละเราจะได้ รู้ว่าศัตรูที่แท้จริงคืออะไร นะวันหนึ่งก็จะได้เอาชนะมันได้สักวันหนึ่ง นะ ปฏิบัติกันไปเรื่อยๆนะอยู่กับร่างกายอยู่กับลมหายใจ อยู่กับ จิตที่กระเพื่อมเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยอมรับมันให้ได้ แล้วก็รักษาความนิ่งเฉย ความเป็นอุเบกขาของจิตเอาไว้ตลอดการปฏิบัติ